สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับมะกรูดดองน้ำผึ้งสูตรไม่ต้องต้มนะคะ สมุนไพรทำง่าย ดื่มเป็นชา จิบร้อนๆ แก้ร้อนใน เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ทำให้ผิวพรรณสวยขึ้นด้วยค่ะ วิธีลดความขมที่ผิวมะกรูด ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยเจ๊ปานได้มะกรูดมาแบบนี้ค่ะ เจ๊ปานจะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะนำมาใส่ในโถแบบนี้ค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือป่นเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป1กำมือแบบนี้ แล้วค่อยๆใช้มือนะคะ ถูเกลือ ถูที่ผิวของมะกรูดนะคะ เกลือจะทำให้ผิวมะกรูดลดความขมความขื่น แล้วก็ทำให้สะอาดด้วยค่ะ ใช้เกลือขัดผิวมะกรูดให้ทั่วทุกลูกเลยนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้เวลาที่เราดอง น้ำดองมะกรูดก็จะไม่ขมค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ เกลือสีผิวของมะกรูดได้ติดออกมาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้ขม เสร็จแล้วนำมะกรูดไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยสัก2รอบนะคะ ล้างให้สีมะกรูดออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะนำมะกรูดนะคะ มาหั่นหัวหั่นท้ายทิ้งออกไปเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเปลือกแข็งๆที่อาจจะมีความขมหน่อยนะคะ เจ๊ปานก็จะได้เนื้อผิวมะกรูดแบบนี้ แล้วค่อยๆฝานมะกรูดให้เป็นแว่นๆบางๆแบบนี้ค่ะ ความบางนะคะ สักประมาณ1มิลลิเมตรนะคะ เพราะว่าถ้าบางไปมะกรูดก็อาจจะขาดแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามะกรูดจะหมดเลยนะคะ เจ๊ปานซื้อมะกรูดมาหมดนี่10บาทเองค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มะกรูดถูกมาก แล้วก็มีความหอมความอร่อย เจ๊ปานว่าเจ๊ปานชอบกลิ่นมะกรูดมากกว่ามะนาวอีกค่ะ เพราะว่ามะกรูดเขามีความหอมมากๆ หั่นมะกรูดเสร็จแล้วนำมะกรูดมาเรียงอยู่ในโถแบบนี้เลยค่ะ จะใช้กล่องหรือภาชนะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ เรียงมะกรูดให้เป็นพื้นที่ไล่ๆกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ ปริมาณน้ำผึ้งที่ใส่ให้เต็มผิวมะกรูดด้านบนสุดเลยค่ะ น้ำผึ้งเป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์นะคะ ได้จากเกสรดอกไม้ เป็นน้ำตาลกลูโคส มีวิตามินและแร่ธาตุหลายอย่าง ในตำรับยาไทยแล้วน้ำผึ้งมีสรรพคุณบำรุงกำลัง แก้ไข้ แก้นอนไม่หลับ ต้านแบคทีเรีย เป็นยาอายุวัฒนะที่มีประโยชน์มากๆค่ะ เสร็จแล้วกดมะกรูดให้จมลงไปในน้ำผึ้งแบบนี้นะคะ หาภาชนะปิดฝาเอาไว้ วางไว้ในที่ที่มดไม่ขึ้นนะคะ ใช้เวลาดองวางไว้ประมาณสัก1วันค่ะ 12 ชั่วโมงก็ใช้งานเอามาทานได้แล้วนะคะ น่าทานและหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ช้อนคนน้ำผึ้งที่อยู่ข้างล่างนะคะ คนขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งข้างล่างจะข้นมาก คลุกเคล้าให้น้ำผึ้งและมะกรูดได้น้ำได้เนื้อแบบนี้นะคะ ตอนนี้น้ำดองมะกรูดก็ทานได้แล้วค่ะ ตักชงเป็นชาเลยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ ใส่มากน้อยเท่าไหร่ตามชอบเลยค่ะ อยากได้รสชาติหวานมากหวานน้อยเข้มข้นเท่าไหร่ก็ใส่เท่าที่ต้องการเลยนะคะ คนให้เข้าเนื้อกันเลยนะคะ เท่านี้ก็จิบเป็นชาร้อนๆได้แล้วค่ะ ดื่มเป็นชาร้อนทุกเช้า มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพิ่มภูมิคุ้มกัน เป็นยาอายุวัฒนะที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าไม่ชงเป็นชา ค่อยๆตักมาจิบให้ชุ่มคอก็ได้เช่นกันค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปจิบชาก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ